ในยุคนี้ใครๆก็อยากจะแปะ label เป็นตราบอกว่าเราเป็น introvert เราเป็นซึมเศร้าเป็น panic จนเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่วัยรุ่นหรือคนสมัยเนี้ยแปะกันแล้วมันดูเท่ ใช่ไหม แล้วก็จะมีคน หลายคนละที่น่าจะรำคาญสิ่งนี้นะครับเพราะว่าผมก็เห็นจากคอมเมนต์ที่เมนเข้ามาบอกว่าคนยุคใหม่นะจะสรรหาคำมาเรียก ไอ้พวกโรคเหล่านี้ แล้วมันก็ทำให้ มันดูเหมือนเรียกร้องความสนใจสรุปว่าเป็นยังไง เดี๋ยววิเคราะห์ไปด้วยกันนะ วันนี้เราอยู่สวนลุมนะครับ เราเดินมาถ้าใครที่ดู ซีรีส์นี้น่าจะรู้ว่าผมเดินมาจากสวนเบญจกิติ มันคือตรงอโศกนะครับแล้วเราก็เดินมาถึงสวนลุมแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ถอดฟิลเตอร์ก่อนเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ถอด ND filter ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มเล่าเรื่อง ชุบ นี่ ND filter เนี่ยมันคือ N filter เอาไว้ถ่ายแบบ ตอนที่แสงมันจ้าๆ นะครับแล้วเราก็เก็บฟิลเตอร์ แปะเข้าไปตรงนี้ แล้วเก็บของมาเริ่มต้น คือ เวลาผมได้ยินคนบอกว่า ทำไมเราต้องไปเก็บแปะ label ให้กับ โรคหรือว่าอาการพวกนี้ด้วย มันต้องแยกเป็นทีละประเด็นนะ เอาประเด็นแรกก่อนเลย คุณเคยดูทีวียุคโบราณไหม ทีวีที่มันแบบ ไม่ค่อยชัดอะนะครับแล้วก็ ใช้คำว่าความละเอียดต่ำนะ ทีวีที่ความละเอียดต่ำเนี่ยคือ resolution แปลว่าความละเอียดเนี่ยมันต่ำมันจะมองอะไรแล้วมันก็เบลอๆเห็นเหมือนกันหมด นะครับเช่นมองเห็น เห็นอะไรก็เป็นก้อนๆคล้ายๆกันแล้วก็เราก็ได้แยกอะไรไม่ค่อยออก นะครับแยกไม่ออกว่าอันเนี้ย มันเป็นรูปร่างอะไรเป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลม นะครับทีนี้พอ โลกของเรามันพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็มีความละเอียด ความละเอียดในการ เสพสื่อเยอะขึ้นนะครับ มันก็จะมี ทีวีที่คมขึ้น พอทีวีคมขึ้นปุ๊บ โอเคจำนวนพิกเซล ก็ละเอียดขึ้นสามารถทำให้เรามองเห็น ได้ว่าอันเนี้ยมันคือสี่เหลี่ยมอันนี้คือสามเหลี่ยมแล้วมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นเราไม่เคยเห็นว่า มันมีรูปทรงอื่นๆหรือว่าในสิ่งที่เป็นเหมือนจะเป็นวงกลมเนี่ย มันอาจจะไม่ได้กลมเหมือนกันหมดนะครับ ไอ้สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อก็คือ เวลาที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีคำ panic anxiety นะครับ bipolar สมาธิสั้น autistic แล้วก็มีคำต่างๆซึมเศร้า ภาวะสิ้นยินดี anhedonia แล้วก็มีอีกเยอะเลยนะครับที่ เราเคยได้ยินคนพูดถึงกันผมเป็น extrovert ครับอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็ไปหมั่นไส้เขาเนี่ย คือมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เว้ยที่โลกมันพัฒนาไปแล้วมันเกิดการค้นพบ ในสมัยโบราณถามว่ามันมีไหมไอ สภาวะทางจิตเหล่านี้นะครับ มันมีแหละแต่มันไม่เหมือนกันเพราะว่า สภาวะทางจิตใจของมนุษย์มันอิงกับระบบสังคมวิทยาและสภาพแวดล้อมของคนในแต่ละยุคด้วยนะครับ คือถ้าเราไปดูโลกยุคสงครามโลก คนก็จะเอาง่ายๆเลยนะครับเคยได้ยินคำว่า PTSD ป่ะนะครับเราก็จะเจอปัญหาคนละอย่างกันกับ คำว่าเด็กสมัยนี้ที่เขาพูดถึงกันนะครับเพราะว่าโลกมันไม่เหมือนกันไงนะครับปัจจุบันเราเป็น ภาวะต่างๆที่เราอาจจะเป็นความกังวลนะครับแล้วก็ความไม่แน่นอนของโลกนะครับในขณะเดียวกันในคนที่วัยที่อยู่ยุคสงครามโลกเนี่ยเขาเครื่องบินมาทิ้งระเบิด อันนี้คือยุคปู่ผมนะครับยุคปู่ผมจริงๆเขา หนีเครื่องบินนะครับแบบทิ้งระเบิด สมัยที่อเมริกากับญี่ปุ่น แล้วก็เนี่ยปะประเทศไทยเราเป็น <laughs> ทางผ่านนะครับก็มันก็เป็นแบบ เป็นความกลัวความกังวลของคนยุคที่ต่างกันนะถ้าถามว่าคนยุคนั้นเขาคงไม่ได้มามีสภาวะจิตใจที่ แบบ เกิดขึ้นที่มันแย่จากการเล่นโซเชียลมีเดียในเหมือนปัจจุบันนะครับมันก็ไม่เหมือนกันมันเปรียบเทียบกันยากดังนั้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าในยุคนั้นมันมีไหมไอ้สภาวะเหล่านี้มันคงจะมีแต่ว่ามันอาจจะ manifest หรือว่าออกมาในรูปแบบที่ต่างกัน แต่สิ่งแน่ๆคือคำเรียก บางคำอ่ะมันเป็นคำเรียกที่ ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างใหม่ในมุมของ จะใช้เมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์แล้วกันนะมันเป็นโรคชนิดใหม่ ยกตัวอย่างคำว่า workaholism workaholism เนี่ยถ้าเอาภาษาไทยคือบ้างานนะครับเสพติดการทำงานแบบไม่สามารถที่จะหยุดตัวเองได้อะ ซึ่งผมเป็นนะครับมันไม่ใช่โรคเว้ยมันยังไม่ถูก บรรจุเข้าไปใน ตำรานะครับของสิ่งที่เราจะเรียกว่าโรคทางจิตเวชอะดังนั้นเนี่ย มันจะยังอยู่ในสิ่งที่คาบกึ่งๆกันซึ่งใครจะไปรู้ว่าในอีก5ปีถ้าคุณย้อนมาดูคลิปนี้ workaholism อาจจะถูกบัญญัติไว้ในตำราแล้วว่าเป็นโรคนะครับเพราะมันมีการศึกษามากขึ้น ทีนี้ประเด็นคือเวลาเรามีคำพวกนี้ ขึ้นมาเนี่ย ถามว่าเราพูดมันขึ้นเพื่อให้มันเท่ไหม สำหรับผมนะส่วนตัวผมคิดว่ามันคงมีแหละคนที่แปะสติกเกอร์ให้ตัวเองเป็น introvert แล้วรู้สึกว่าตัวเองเท่นะครับ แต่แล้วไงอ่ะแล้วเราไปเสือกอะไรกับเขาอ่ะถูกป่ะ คือเขาจะแปะตัวเองมันเป็น introvert ครับแล้ว มันกระทบอะไรกับเราอ่ะสิ่งที่มันกระทบแน่ๆนะคือมันกระทบคนที่เป็น introvert จริงๆแล้วเขาไม่ได้ออกมาแปะประกาศให้โลกรู้นะครับ แต่การบอกว่าผมเป็น introvert มันไม่ผิดเว้ย เพราะอะไร ผมเป็น introvert นะครับ คือ introvert เนี่ยมันถูกเข้าใจผิดเยอะมากเลยว่าคนเป็น introvert ต้องแบบเก็บตัว ซึ่งมันไม่ใช่ครับ introvert มันเป็นลักษณะการทำงานของสมอง การศึกษาคนเป็น introvert งานวิจัยการทดลองที่ศึกษาคนเป็น introvert เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามันคือคนประเภทแบบเนี่ยวะเงียบๆเก็บตัวไม่ใช่ มันเป็นลักษณะการทำงานของสมองที่ตอบสนองต่อสิ่งรบเร้าสิ่งกระตุ้นต่างกัน คนที่เป็น extrovert เนี่ยนะครับเขาตอบสนองต่อสารเคมีที่ต่างกันนะผมเคยทำคลิปเล่าไปแล้วนะครับ เรื่องของการทำงานของสมอง ดังนั้นเนี่ย เราจะบอกว่าเฮ้ยคนเป็น introvert ต้องเก็บตัว แล้วเราก็ไปเหมารวมเขาว่าไอ้คนที่เก็บตัวเป็น introvert จริงๆไม่ใช่นะครับ คนที่เป็น introvert เนี่ยมักจะเหนื่อยง่าย เวลาที่ สมองถูกรบเร้าด้วยสิ่งต่างๆ เช่นเสียง แล้วก็ การมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมก็คือคนนะครับเสียงกับคนแล้วมันมีอย่างอื่นๆอีก เราก็เลย คนที่เป็น introvert ก็มักจะไม่ค่อยชอบ สิ่งที่เป็นเสียงดังหรือว่ารบเร้าเยอะ เช่นไปปาร์ตี้ มันก็ในเชิงสถิติเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เป็น introvert มักจะ <laughs> มีงานอดิเรกที่เงียบๆนะครับ แล้วมันก็ไปไปมาๆมันก็เลยกลายเป็นการเหมารวมว่า introvert เงียบ จริงๆไม่ใช่ introvert สามารถเข้าสังคมได้ introvert สามารถพูดเก่งได้นะครับ introvert สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ ดังนั้นเนี่ย เราไม่ได้มองว่ามันเป็นการแปะสติ๊กเกอร์ให้ตัวเอง unique หรือว่าแตกต่างอะไรแบบ พิเศษขนาดนั้น มันเป็นแค่การรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็นี่คือ ตัวเหี้ยที่เราตามหา เห็นปะ อยู่ตรงนู้น นั่นคือตัวเหี้ย นี่ พอใจละนะครับ ได้เจอตัวเหี้ยละ เรามาเล่าต่อ ดังนั้นการแปะสติ๊กเกอร์ให้กับตัวเอง ผมก็มองว่ามัน สิ่งที่มันอาจจะไม่ดีต่อนะครับ ภาพใหญ่อะที่ผมคิดออกตอนนี้นะ ก็คือ มันทำให้คนเข้าใจผิด เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะแบบอิงกับนิยามของคำว่า introvert หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จากการที่ตัวเองก็ไม่ได้เข้าใจ เช่น คิดว่าตัวเองเป็นคนเงียบก็เลยต้องเป็น introvert อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเห็นคนที่เงียบก็ต้องแบบไปแซะเขาว่าไอ้เนี่ยมัน introvert อันนี้เป็นการแปะสติ๊กเกอร์ที่อาจจะก่อให้เกิดการเข้าใจผิด แต่สุดท้ายแล้วไง สุดท้ายแล้ว สิ่งที่มันสำคัญนะครับ ก็คือว่าเรา มีการคิดค้นคำเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อให้เกิดการศึกษา แล้วก็เกิดการวิจัยที่ทำให้โลกมันก้าวหน้าขึ้นนะครับ มันคือสิ่งดีไม่ใช่หรอ มันคือสิ่งที่ควรจะเป็นไม่ใช่หรอ เราไม่ควรจะติดอยู่ในโลกยุคทีวีขาวดำหรือว่าที่ทีวีแบบ low resolution ห่วยๆไปตลอดถูกป่ะ เราไม่ควรอยู่ในโลกที่ กรุ๊ปรวม คำว่าสุขภาพจิตไม่ดีว่าบ้านะครับหรือโรคประสาท มันตกยุคแล้วมันแบบมันโคตรโบราณอ่ะ เราควรจะอยู่ในโลกที่เวลามีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมเป็นอาการเนี้ยแล้วเราสามารถที่จะหาการ relate ได้ว่าอ๋อ เช็คเลยสิว่ามันเป็นสิ่งนี้หรือเปล่า เราควรอยู่ในโลกแบบนั้นนะครับเราควรอยู่ในโลกที่ มีการสามารถระบุปัญหาได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ซึ่งในอนาคตก็รับประกันได้เลยว่ามันจะมีการคิดค้นคำใหม่ๆอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ ถ้ายกตัวอย่างนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่ขอเดินไปที่เงียบๆก่อน คือ เอาอันนี้แล้วกัน ปัญหาของสุขภาพจิตของคนในยุคปัจจุบันเนี่ย มันวิวัฒนาการไปเรื่อยๆแล้วไปค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่า มันอิงอยู่กับการเสพสื่อของคนยุคนี้ด้วย เวลาที่เราเสพสื่อ อินเทอร์เน็ตนะครับในยุคนี้มันเป็นยุคที่ไปข้อมูลไปเร็วถูกป่ะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆในโลกอ่ะ เราก็ได้รับรู้เหตุการณ์นี้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วมันก็เลยทำให้ สภาวะจิตใจของคนเนี่ย สามารถที่จะ shift ได้ง่ายนะครับเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกเนี่ย คือการที่ โรคต่างๆที่เราเคยได้ยินน่ะ มันอาจจะเกิดการวิวัฒนาการตามเราไปด้วยนะครับโรคต่างๆเช่นโรคซึมเศร้านะครับหรือว่าแม้กระทั่งภาวะเบิร์นเอาท์ มันจะมีการวิวัฒนาการตามไป เช่น วิวัฒนาการในเชิงของต้นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเหล่านี้นะครับแล้วก็มีการศึกษาต่อเนื่องไปด้วยยกตัวอย่างหนึ่งก็คืออย่างโรคซึมเศร้าเนี่ย ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยได้ยินเขาบอกว่าโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นมาจากสารเคมีในสมองผิดปกติใช่ไหมนะครับเราต้องเคยได้ยินคำนี้สิ แล้วเขาก็จะบอกว่าในเมื่อสารเคมีในสมองนะครับที่เรียกว่าเซโรโทนินเนี่ยมันผิดปกติดังนั้นหนึ่งในยาที่เอาไว้กิน ที่แพทย์จะสั่งให้กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็คือยากลุ่ม SSRI นะครับ Selective Serotonin Receptor Inhibitor นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่คือแบบท่องเอาแบบ ผุดขึ้นมาเลยนะครับเพราะตัวเองเคยกินไง ทีนี้เนี่ย ปัญหาไม่ใช่ปัญหาแล้วกันในโลกที่มันมีการศึกษาเนี่ยข้อดีของมันคือมันก็เริ่มมีงานวิจัยใหม่ๆนะครับที่ เริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้ โรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้เกิดมา จากปัญหาของเซโรโทนินผิดปกติเพียงอย่างเดียวมันมีปัจจัยอื่นด้วยย้ำนะเขาไม่ได้บอกว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ แบบ ไม่คือเขาแค่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดมาจากต้นเหตุเดียว ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปศึกษาเพิ่มว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว เซโรโทนินในสมองเนี่ย อาจจะไม่ใช่คำตอบ และในงานวิจัยปัจจุบันเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่ถกเถียงกันว่าสรุปแล้วไอ้ยา SSRI เนี่ยกินแล้วช่วยไหมนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงรู้เรื่องนี้ก็เราเป็นไงนะครับแล้วเราก็ไปอ่านไงแล้วเราก็กินยาไงนะครับแล้วยามันไม่ช่วยไงและไอ้งานวิจัยเนี้ยเราโชคดีไงที่เรามี scientific literature คือเรามีความเข้าใจคืออ่านงานวิจัยเป็นเนี่ยเราก็เลยพบว่าอ้าวไอ้ห่าที่กินไปนี่คือแบบ อาจจะไม่ที่มันไม่ช่วยเพราะสิ่งนี้นะครับเราก็เลย ได้ประโยชน์จากการศึกษาวิจัยเหล่านี้ไม่ต้องกินยาฟรีๆนะครับไม่ต้องกินยาแล้วแบบไม่ได้ผลถูกปะ ก็เป็นที่มาของ ว่าทำไมเราควรจะอยู่ในโลกที่ก้าวหน้า เพราะถ้าเกิดเราอยู่ถ้าผมอยู่ในโลกที่ไม่พัฒนาเนี่ย ปัจจุบันผมก็ยังต้องเชื่อ ความเชื่อเดิมๆแล้วก็กินยาเดิมๆที่ อาจจะไม่ได้ผลและตอนที่ผมกินก็ไม่ได้ผลนะครับ มันก็เลยทำให้เราเกิดคำถามว่า แล้วมีอะไรอีกล่ะที่ในสังคมเนี้ยนะครับยังเชื่อกันอยู่แล้วก็ยังมีความเข้าใจอะไรอีกที่ยังถูกเหมารวมอยู่นะครับ การแบ่ง สภาวะทางจิตสุขภาพจิตเป็นกลุ่ม subset ย่อยๆ ไม่ว่ามันจะถูกบรรจุเข้าไปในตำรา DSM-5 ก็ตามนะครับเป็นตำราที่เอาไว้วันหลังมาพูดถึงนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจความหลากหลายของ สมองของคนมากขึ้นนะครับทั้งหมดนี้มันอยู่ในกลุ่มของการศึกษาที่เรียกว่า อยู่ในกลุ่มของความคิดที่เรียกว่า neurodiversity นะครับ neurodiversity แปลว่าความหลากหลายของการทำงานของสมอง ในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรา search คำว่า neurodivergent นะครับมี2คำนะ คำแรกคือ neurodiversity คือมีความหลากหลายทางการทำงานของสมองเนี่ยมันจะเริ่มมีการค้นพบว่า สมองของคนเรามันต่างกันนะครับจากงานวิจัยเยอะมากเลยซึ่งงานวิจัยเหล่านี้ก็คือทำกันมาเป็น100 ปีแล้วอะนะครับไม่คือมันไม่ใช่งานวิจัยเดียวเวลาเราพูดว่างานวิจัยเดียวมันคือการทำวิจัยต่อเนื่องกันมานะครับเป็น100 ปีเนี่ย มันมีการค้นพบแล้วอะว่าสมองของมนุษย์มันไม่เหมือนกันเว้ยมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันมี ความสามารถในการรับรู้สิ่งต่างๆมันมีสิ่งที่เป็นแบบโครงสร้างนะครับแล้วก็สารเคมีในสมองมันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีคำนี้ขึ้นมาว่า neurodiversity ก็คือความหลากหลายของการทำงานของสมอง แล้วอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า neurodivergent นะครับ neurodivergent เนี่ยมันคือคำที่เอาไว้เรียกคนที่ มีการทำงานของสมองที่ไม่เหมือนคนในค่าเฉลี่ยทั่วไป โอเค ฟังให้ดี คนมนุษย์เราเนี่ยมันมีการทำงานของสมองที่ต่างกันใช่ แต่มันมีค่าเฉลี่ยอยู่นะครับ ในทุกอย่างในโลกมันมีค่าเฉลี่ยของมันถูกไหม แล้ว แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนที่อาจจะ ไม่ได้ตรงกับค่าเฉลี่ยเหล่านั้นนะครับ ในภาษาสถิติก็จะเรียกว่า outlier นะครับ ถ้าเราวาดกราฟ standard Gaussian distribution มันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้ว outlier จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ไม่ว่าจะเป็นตกขอบตก mean ด้านนอกนะครับ หรือว่าด้านนี้นะครับ ก็ มันจะมีคนที่การทำงานของสมองไม่ปกติ ไม่ได้บอกว่าป่วยเป็นโรคนะ แค่ไม่เหมือนชาวบ้าน ดังนั้นเขาก็จะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า neurodivergent นะครับ neuro แปลว่าสมองประสาท ส่วน divergent เนี่ยมันคือการฉีกออกจากเส้นที่เป็นเส้นปกตินะครับ divert เป็นการ ทางแยกออกไปนะครับ แล้วคนที่การทำงานของสมองปกติดี ก็จะเรียกเขาอยู่ในเกณฑ์นะครับเขาก็จะเรียกว่า neurotypical neurotypical มันมาจากคำว่า neuro เหมือนกัน แต่ว่า typical ก็คือเป็นแบบ โดยทั่วไปนะครับ typical เป็นปกติ ดังนั้นการที่คนในยุคปัจจุบันจะ แปะ label ให้ตัวเองดูเท่ดู unique เนี่ย ในมุมผมก็เป็นเรื่องของเขา แล้วเราก็ไม่ได้มองว่ามันแย่นะครับ แต่ถามว่ามันบางคนอาจจะมองว่าน่าหมั่นไส้ไหมก็เข้าใจได้นะครับ บางทีก็ ถ้ามันเยอะเกินไปอะไรที่มันเยอะเกินไปมันก็ดูแบบจะมาบอกทำไมนะครับ เหมือนภูมิใจมากเลยว่าตัวเองเป็น ซึ่งสุดท้ายเขาก็มีสิทธิ์ในการจะบอกนะ เราก็ไม่ได้ไปสามารถห้ามอะไรเขาได้ถูกป่ะ ถ้าเกิดคนอยากจะบอกว่าผมเป็น neurodivergent ก็แล้วแต่เขานะครับ คืออย่างผมเองเราก็ถ้าไม่มีใครถาม เราก็ไม่มี ประเด็นอะไรที่ต้องแบบเดินไปหาเขาแล้วบอกว่าพี่ครับผมเป็นนะ <laughs> อะไรเงี้ยคือ แต่สิ่งที่สำคัญคือการที่เรารู้ว่าตัวเองมีแนวโน้มจะเอียงไปทางไหนนะครับ มันก็สำคัญนะครับ ทีนี้คลิปนี้อยากจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง เผื่อเอาไว้ว่าหลังจะมาเล่าให้ฟังได้ด้วย คือเวลาเราพูดถึงการแปะ label แล้วคำศัพท์นิยามต่างๆเนี่ยมันก็จะมักจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคำประเภทเกี่ยวกับการเมือง ขวาซ้ายนะครับ liberal conservative นะครับ โอเค นึกภาพออกมา แล้วก็ต้องมีการแปะ progressive นะครับ woke มีการแปะ label ให้กับตัวเอง อันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในผลพวงของโลกที่มันก้าวหน้าไปเช่นกันนะครับ แล้วมันก็คำนิยามเหล่านี้มันก็ไม่ได้แบบมี มันก็ไม่ได้ใหม่นะครับ มันก็มีมาตั้งแต่โลกนี้มันมี เขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าการเมือง หรือว่าโลกนี้มันก็มีการก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญคือไม่ว่าเราจะแปะ label ยังไงเนี่ย สุดท้ายขอให้เราเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราเข้าใจสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเป็นจริงๆใช่ไหมนะครับ อย่างผม ถ้าให้วันนี้ให้เป็น teaser แล้วกันเนาะผมไม่ใช่ conservative แล้วผมไม่ใช่ liberal แต่ผมเป็น libertarian มันแปลว่าอะไรนะเราก็ต้องไปศึกษาให้เข้าใจไงว่าในแกนซ้ายขวาเนี่ยนะครับ political compass ในแกนต่างๆเหล่านี้ สรุปเราอยู่จุดไหนแล้วความเชื่อของเรามันเป็นอย่างไร เช่นเดียวกันกับการเข้าใจนะครับ neurodiversity ว่าตัวเองเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรนะครับแล้วมันมีสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเราเป็นจริงๆใช่ไหมเราก็ต้องมาหาคำตอบนะครับหรือว่าอย่างน้อยๆ เราก็จะได้ใช้ชีวิตที่ตรงโจทย์มากขึ้นนะเราก็จะได้อยู่กับคนที่คุยกับเรารู้เรื่องเราก็จะได้ เลือกหางานอดิเรกหรือกิจกรรมที่เราทำแล้วเราชื่นชอบนะครับและที่สำคัญเลย เราจะได้มองคนอื่นที่เขามีความหลากหลายต่างจากเราเนี่ยแล้วเราอาจจะเข้าใจเขามากขึ้นประมาณนี้ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ 8:30 นี่ เกือบกลับบ้านไม่ได้แล้วทุกคน ทำการ์ดตก เดี๋ยวเราไปหาที่ ขึ้นรถกันดีกว่านะครับเรียกรถกลับบ้าน